Say hi. สวัสดีค่ะฝนเองนะคะ Smile Dog ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้องของน้องๆเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องหมาที่ฝนจะมาพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นพันธุ์ไหนไม่ได้เลยนะคะ นอกจากพันธุ์นี้นะคะ ก็คือปอมเมอเรเนียนนั่นเองนะคะ มีขนมไงถึงมาหาเขาแน่ๆโอเคเดี๋ยวเราจะให้ น้องๆนะคะ กินขนมกันก่อนนะคะ เพื่อเป็นการหลอกล่อนะคะ ให้มาถ่ายคลิปกับเราในวันนี้เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆสุนัขพันธุ์นี้เนี่ยนอกจากจะมีขนที่นุ่มฟูแล้วนะคะน่ากอดนะคะแบบน่ากอดมากทุกคนดูเดี๋ยวน้องน่ารักนะคะ อันนี้คือเพิ่งรู้จักกันวันแรก แต่ว่าน้องแบบว่าน่ารักมากเลยนะคะ เท่าที่เราฝากมานะคะพันธุ์นี้เนี่ยมีความกระทัดรัดนะคะ แล้วก็สามารถพกไปไหนได้ง่ายนะคะน้องปอมเนี่ยช่างเอาอกเอาใจเจ้าของนะคะ ก็ชอบที่จะประจบเจ้าของนะคะ เพราะว่าเขาต้องการได้ความรักจากเจ้าของอย่างที่บอกไปเนี่ยเขาเป็นหมาที่รักเจ้าของซื่อสัตย์กับเจ้าของนะคะ แล้วก็เป็นหมาที่แบบซื่อสัตย์กับเพื่อนฝูงเขาด้วยนะช่วยเหลือกันนะคะ ใครเห่าเหรอไปเห่าโตใครเห่าไปเห่าแบบนี้ก็เป็นการทำงานเป็นทีมเวิร์กนะคะจะเป็นข้อดีนะคะ เขาก็รักเพื่อนรักเพื่อนรักครอบครัวอะไรอย่างนี้ แต่ที่บอกนะคะว่าน้องปอมเนี่ยเป็นหมาที่เห่าเก่งนะคะ บางทีเนี่ยเห่าไม่มีเหตุผลเลย อันนี้นะคะเราก็ต้องฝึกเขานิดนึงนะคะ ไม่ให้มีปัญหากับคนอื่นนะคะ ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็น้องเนี่ยเป็นหมาที่ active แล้วก็กระตือรือร้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าบรรพบุรุษของเขานะคะ เป็นสุนัขพันธุ์ลากเลื่อนมาก่อนนั่นเอง น้องหมาพันธุ์ปอมนะคะ ก็จะมีอยู่3ลักษณะนะคะ ก็คือ fox หรือหน้าจิ้งจอกนั่นเอง แล้วก็เป็น teddy bear นะคะ เป็นหน้าหมีนะคะ แล้วก็เป็น baby doll ก็คือเป็นเหมือนหน้าตุ๊กตาเด็กนั่นเองนะคะ น้องปอมเนี่ยมีกี่สีจริงๆแล้วแบบมีหลายสีมากเลยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย20 กว่าสีขึ้นไปนะคะ คือแล้วแต่การผสมแล้วแต่ว่าเขาจะมีสีอะไรนะคะเนี่ยที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ยก็จะมีสีส้ม สีน้ำตาลอ่อนนะคะ น้ำตาลแดงนะคะ หรือจะเป็นสีขาว สีดำสีดำเนี่ยจะมีแบบสีอื่นแบบแซมออกมาบ้างนะคะ น้องหมาพันธุ์นี้เนี่ยก็จะเป็นน้องหมาที่เข้าสังคมเก่งเหมือนกันนะคะ ใครที่หัวใจห่อเหี่ยวนะคะ หรือแบบสุขภาพจิตแย่เนี่ย น้องปอมเนี่ยก็จะเป็นหมาที่มีพลังงานเชิงบวกนะคะทำให้เรานะคะแบบบั่นทอนความรู้สึกที่ไม่ดีนะคะ ในแต่ละวันที่อะไรเจออะไรมาเนี่ยน้องปอมก็ช่วยได้นะคะ น้องปอมนะคะก็จะมีขนที่หนา2ชั้นนะคะ ข้างในก็คือจะแบบว่าเป็นขนที่นุ่มฟูนะคะ แล้วก็ข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นขนที่ยาวแล้วก็หยาบนะคะ ก็คือมีขน2ชั้นนะคะ การดูแลขนนั่นก็คือเรานะคะควรจะหวีขนให้น้องวันละครั้งนั่นเองนะคะ หรืออาบน้ำนะคะ เดือนละตกประมาณเดือนละ2ครั้งก็โอเคแล้วนะคะ หรือใครสะดวกกว่านั้นก็อาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้งนะคะ ใครที่ไม่มีบ้านที่มีพื้นที่เยอะหรือว่าสนามหญ้าเนี่ยก็เหมาะกับการเลี้ยงน้องปอมเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเลี้ยงในคอนโดนะคะ หรือว่าในหอพักอพาร์ตเมนต์อะไรพวกนี้เนี่ยเขาจะเป็นน้องหมาที่สามารถปรับตัวได้ดีมาก มาถึงปัญหาสุขภาพของน้องปอมนะคะ ข้อแรกเนี่ยก็คือโรคที่แบบยอดฮิตมากเลยนะคะโรคลูกสะบ้าเคลื่อนนะคะ ลักษณะอาการเนี่ยเขาก็จะแบบว่าเหมือนเดินเหมือนเจ็บขาเจ็บตรงเข่านะคะ เวลาเดินก็จะยกขาแล้วก็ดีดๆแล้วก็บางทีก็เป็นเหมือนเดิมบางทีก็ไม่เป็นนะคะ ต่อไปโรคหลอดลมตีบนะคะ ก็คือเขาจะมีอาการไอแห้งๆนะคะ มีการหายใจที่รุนแรงนะคะ ก็อันนี้นะคะเราไม่ควรที่จะให้เขานะคะ ปล่อยเขาอ้วนเกินไปนะคะ อากาศประเทศไทยนะคะ ทุกคนอากาศประเทศไทยคือร้อนร้อนตากผ้าไหมนะคะ เขาควรที่จะอยู่ที่เย็นๆนะคะ ปัญหาอื่นๆก็คือปัญหาเรื่องตาแห้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตาแห้งนะคะ ต้อกระจกนะคะ แล้วก็มีปัญหาข้อสะโพกเคลื่อนนะคะ เกิดจากการเดินผิดท่าหรือว่าการกระโดดขึ้นลงไปมานะคะ และอีกหนึ่งปัญหานั่นก็คือปัญหาเรื่องผิวหนังนั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยที่ฝนมาแนะนำในคลิปนี้ฝนไม่ได้ขายหมาหรือมีฟาร์มหมาแต่อย่างใดนะคะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดก็มาแนะนำสิ่งดีๆให้เพื่อนๆนะคะฝนโดนลูกค้าถามเยอะมากว่าถ้าอยากเลี้ยงหมาเนี่ยเลี้ยงพันธุ์อะไรดีนะคะ เราก็ต้องดูไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ แล้วก็การใช้ชีวิตของเราเนี่ยว่าเหมาะกับน้องหมาเขาแค่ไหนนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเอามาเลี้ยงเพราะว่าน่ารักเท่านั้นนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับใครที่เหมาะกับเลี้ยงน้องปอมเนี่ยถ้าจะไปซื้อนะคะ ก็แนะนำนะคะ ไปดูที่ฟาร์มเลยค่ะ ไปดูความสะอาดของฟาร์ม ไปดูการเลี้ยงดูการดูแล ไปดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเขาด้วยนะคะ ก็จะดีมากๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะได้ไม่ต้องโดนหลอกกันเนาะฝากไว้ด้วยนะคะเรื่องนี้ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ